เปิดเจรจารับในรัฐมนตรีอาเซียนในกรณีของปัญหาของเมียนมา เป็นปมใหญ่ที่ยังพูดคุยอยู่ในวงการการเมือง วงการนักการทูต วงการพ่อค้า ว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดขึ้นตรงไหน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่รักษาการในปัจจุบันนั้น มีมารยาทหรือไม่ทำไมต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านจึงลุมสกรัม
เออรัฐมนตรีต่างประเทศของเราคุณดอนก็พยายามย้ำว่าสิ่งที่ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย
อ่า อืม
สิ่งที่ทำผลประโยชน์ของประเทศไทยและผลประโยชน์ของอาเซียนด้วยนะเออทำไมไม่มีใคร
ครับ อ่า แต่คนแต่คนทั่วไปหลายหลายคนไปอยู่ที่พูดอยู่ที่ไหนนะพูดกันเรื่องเดียวว่าไม่ควรกระทำการในเรื่องนี้
เออ
ไม่ถึงเวลาบ้างไม่ใช่หน้าที่บ้าง
เออ
แล้วตกลงให้ปมเมียนมาเนี่ยมันเพราะอะไร
ไม่ถึงเวลาบ้างไม่ใช่หน้าที่บ้างเสียมารยาททางการทูตบ้าง
เออ
ไม่รอเพราะไอ้ประธานอาเซียนอินโดเขาจะจัดเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
อันต่อไปแผนสันติภาพของพม่าก็ไม่ได้มีทำอะไรเลย
อืม
ทำไมไทยต้องไปยุ่งเรื่องนี้โอ้โหเรื่องหนักแล้วก็
ใช่ ใหญ่
รัฐมนตรีดอนก็บอกอย่างเดียวทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและไปดูโครงสร้างที่การหารือว่าใครเข้าร่วมไม่เข้าร่วมบ้าง
เราจะเห็นร่องรอยอะไรบางอย่างของปรากฏการณ์ของปัญหานี้
ครับ
ประเทศที่เข้าร่วมมีไทยมีลาวมีกัมพูชามีเมียนมามีอินเดียมีจีนมีบรูไนมีเวียดนามครับ
อืม เอออ่าดูนี้ก่อนนะอ่าดูนี้จำอันนี้นะก่อนนะครับ
อ่า อ่า
ประเทศที่ไม่เข้าร่วมที่ไทยเชิญเนี่ย อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์
อินโดนีเซีย เห็นดูสิ
เขาบอกว่าแบบนี้วงการจากกองทัพไทยเนี่ยบอกว่า
อ่า
ลองดูโครงสร้างก็รู้แล้ว เหตุผลสำคัญเนี่ย ประเทศที่ไม่เข้าร่วมเนี่ย
อ่า
ค้าขายทำธุรกิจทำธุรกรรมกับเมียนมาเนี่ยน้อย
น้อย
อันนี้เรื่องแรกนะ
อ่า
เรื่องที่สองโครงสร้างเกี่ยวกับความมั่นคงเป็นไงพี่โอ
โครงสร้างเกี่ยวกับความมั่นคงฝั่งนี้อิงแอบแนบชิดกับสหรัฐอเมริกาครับ ชัดเจนเลยทางนี้
ชัดเหรอชัดไหม
ชัดเจนฝั่งนี้คุณดูดิ
แล้วอินโดเขาออกเป็นกลางๆว่าล่ะ
โอ้โหตอนนี้อินโดนะ อินโดเพิ่งได้เครื่องบินรบจากใคร
อ่าอ่าใช่
สหรัฐอเมริกาอินโดปฏิบัติการในน่านน้ำที่มีความขัดแย้งอยู่ในปัจจุบันเป็นยังไง
เออ
บอกได้เลยว่าอิงแอบอเมริกาครับ
มาเลเซียล่ะมาเลเซีย
มาเลเซียก็เช่นเดียวกันครับตอนนี้สิงคโปร์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องถาม
ฟิลิปปินส์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะ
เห็นไหม
เออ
แต่ฝั่งนี้ดูดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีหลายประเทศเขาบอกแนบแน่นกับจีนไหม
มีมีอยู่เพียงแค่ประเทศเดียวครับ
ครับ
ที่ไม่อิงแอบกับจีนแต่เข้ามาด้วย
คือ
นั่นคือเวียดนาม กับเวียดนามฮะเวียดนามไม่อิงแอบจีนครับ
แต่เข้ามาเหรอ
แต่เข้ามาร่วมประชุมรอบนี้ด้วยสะท้อนอะไรบางอย่างครับกลุ่มประเทศที่เข้าร่วมและกลุ่มประเทศที่ออกแถลงการต่อต้านน่ะสะท้อนอะไรบางอย่าง
เออ แต่ไทยก็ไม่ ไทยก็ยืนหลักของความเป็นกลางมาตลอดนะแต่ไทยเนี่ยถ้าฟังรัฐมนตรีดอนเนี่ยคือ
อืม
ประชุมวันนี้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก
เออ
เออใช่ไหม
ดูนี่ประเทศเข้าร่วมอย่างนี้นะพี่วีผมถามคุณนี่
อืม
ถ้าเราซึ่งเป็นประเทศมีชายแดนติดกับเมียนมาเนี่ย
ครับ
สองพัน กว่ากิโลเนี่ย
ครับ
เราเจอมรสุมปัญหาพี่วีเห็นเห็น อพยพข้ามชายแดนที่เมยไหม
ใช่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 เห็นเห็น
ที่ศพเมยไหม
ถูกต้อง
ทะลุเข้ามาถล่มทลายแทบทุกวันประเดประดังและเราต้องดูแลคนเหล่านั้นในฐานะมิตรประเทศด้วย
อ่ะ
นะครับมาดู
จุดยืนของก้าวไกลต่อสถานการณ์ในเมียนมา
ก้าวไกลต่อต้านเรื่องนี้ชัดเจนเลย
นี่สมมุติว่าเผื่อเผื่อก้าวไกลเป็นรัฐบาลไง
ครับ
เราได้รู้แนวคิดแนวทางของเขา
อ่ะ มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ต่อความเป็นกลางของอาเซียน
แสแสดงว่าเรายืนแนวทางเดิมปัจจุบันใกล้เคียงปัจจุบัน
อ่า ใกล้เคียงปัจจุบันครับ
แนวทาง ต่อความเป็นกลางของอาเซียนอ่ะ
อ่า แต่อาเซียนน่ะมันไม่เคยเป็นกลางนะคุณ
แต่ครั้งนี้อาเซียนแตกเยอะนะ
เออ
ความเกื้อกูลกันของประโยชน์ของอาเซียนและเพื่อนบ้านของเมียนมา
แสดงว่ายืนยึดมั่นอยู่ในความเกื้อกูลกันของผลประโยชน์ของประเทศอาเซียน
เออ
และ เมียนมา
ครับ
ต่อมาคือการมีส่วนร่วมอย่างรอบคอบอย่างครอบคลุมเพื่อรักษาเสถียรภาพ ไอ้นี่ภาษาการทูตแล้วนะ
ก็กว้าง ภาษาการทูตนี่กว้างๆ
การมีส่วนร่วมอย่างครอบคลุม
อืม
และรักษาเสถียรภาพเสถียรภาพคือให้มันนิ่ง
เออ
เออแปลความง่ายๆ
ครับ
คือการมีส่วนร่วมอะไรก็ได้ที่ทำให้
นิ่ง
ความร่วมมือมันนิ่ง
การมุ่งเน้นด้านความมั่นคงของมนุษย์อันนี้ก็กว้างๆ
นี่มุ่งเน้นเรื่องสิทธิ
ความท้าทายหลายมิติอันนี้ภาษาการทูต
การทูตเหมือนกัน
<laughs> ครับ
แสดงถึงจุดยืนของก้าวไกลเนี่ยในสถานการณ์เมียนมาเนี่ย จุดหนึ่งที่เด่นชัดที่สุดนั่นคือเรื่องของสิทธิมนุษยชน
และแน่นอนครับเมื่อวาน
และต่อต้านรัฐประหารครับ
เออถูกต้อง
อ่า
และเมื่อวานเราก็บอกแล้วว่าการดำเนินการของไทยครั้งนี้ถูกอาเซียนตำหนิเยอะนะโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วมอ่ะ
ครับ นี่ดูภาษานะผมบอกเมื่อวานนี้พี่วี
ครับ
ผมก็ติดตามไม่ได้เป็นผู้ดีไม่ได้เป็นนักการทูตแต่เป็นนักรัฐศาสตร์ติดตามว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผมบอกได้เลยครับ ไม่เคยมีครั้งไหนที่ statement ที่ออกมาระบุจะรุนแรงเท่านี้ครับ
อืม
รุนแรงยังไงดูนะการประชุมรับหนุนเผด็จการทางทหารเมียนมา การจัดประชุมนี้ถือเป็นการเสียมารยาททางการทูตอย่างรุนแรง
เออ
และแสดงให้โลกได้เห็นว่า
อันนี้หนัก
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้การสนับสนุนรัฐบาลเผด็จการทหารเมียนมา
หนักไหม
ที่มาจากการปฏิวัติและปราบปรามประชาชนไม่ต่างจากไทยเมื่อเก้าปีก่อนครับ
<laughs> มาจากของไทยไงก็คือว่า
คนที่เป็นนักการทูตคนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ที่เป็นมิตรประเทศเขาไม่เคยพูดกันเป็นแบบนี้
เสียมารยาททางการทูตและสนับสนุนรัฐบาลเผด็จการอ่ะ
อืม
กล่าวหาเราแบบนั้นอ่ะสองเรื่องอ่ะ
ใช่ และข้อกล่าวหานี้เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากในการตำหนิครับ
ครับ
เราบอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังที่ exclusive มานะมันเป็นเพราะอะไรล่ะพี่วี
เหตุผลที่คุณดอนพูดไม่เต็มปากและไม่กล้าที่จะบอกกับพับลิกอย่างเปิดเผยว่าอะไรเนี่ยพูดได้แค่ว่าทำเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย
ครับ
ไปตรวจสอบมา
อืม
เหตุผลสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแซงชั่น
การแซงชั่นหรือคว่ำบาตรออกมาตรการควบคุมห้าม ทำกิจกรรมร่วมกันน่ะ
ครับ
สหรัฐจะออกมาตรการคว่ำบาตรเมียนมารอบใหม่ครับแต่รอบนี้จะพุ่งไปที่ไหนพี่วี
รอบใหม่ ที่สองธนาคาร
นี่
โอ้และสองธนาคารนี้เป็นสองธนาคารหลักที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการค้าขาย
นี่
และประเทศไทยก็ทำธุรกรรมกับสองธนาคารนี้
ถูก
จำนวนมากและอาเซียนหลายหลายประเทศที่มาร่วมประชุมก็ทำธุรกรรมกับสองธนาคารนี้เยอะมากเอาง่ายๆเลย
ถูก อืม
ใครจะทำธุรกิจการค้าการส่งออกการลงทุนเนี่ยต้องผ่านสองธนาคารนี้
นี่คือปัญหาใหญ่ครับเพราะฉะนั้นปัญหานี้จะกระทบกับผลประโยชน์ของชาติครับต่อมาสายข่าวของกองทัพไทยบอกเราชัดเจนว่ามาตรการคว่ำบาตรของอเมริกาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาในห่วงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้แหละ
อันต้องดูคืนนี้ต้องเกาะติด
อ่า
คืนนี้เกาะติดและพรุ่งนี้ก็เกาะติดว่าจะออกอย่างที่แบบที่ก็ประเมินแบบนี้ไหม
<laughs> ดูนะแล้วผลตรงเนี้ย
นี่
แล้วทำไมคุณดอนเนี่ยถึงไม่ยอมเปิดเผยไอ้เรื่องนี้
โอ้พี่มัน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 มีความละเอียดอ่อนบางส่วน
อ่าเห็นไหมเพราะถ้าเปิดเผยไปนะยุ่งเลยนะ
นี่มีการรายงาน การคว่ำบาตรดังกล่าวหากมีการคว่ำบาตรดังกล่าวจะส่งผลต่อธุรกิจไทย
อืม อืม
กระทรวงต่างประเทศจึงรีบเชิญรัฐมนตรีอาเซียนมาคุยแต่ไม่สามารถบอกเหตุผลกับสาธารณชนได้
นี่เอาละแล้ว exclusive ไปขนาดนั้นน่ะไอ้สองแบงค์อะแบงค์ไหนบ้างเออเออเออมีชื่อแบงค์อยู่นะผมบอกให้
เออ ใช่
เป็นแบงค์ใหญ่ที่สุดสองแบงค์ของเมียนมาครับ
ครับ
ที่ทำธุรกิจดูแลเรื่องของการค้าระหว่างประเทศและการสนับสนุนแหล่งทุนสำหรับผู้ลงทุนในเมียนมาครับ
แน่นอนครับไม่ว่าจะมาไงเนี่ยฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยดร.ปานปรีก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่
อันนี้ท่าทีเพื่อไทย
สถานรัฐปัจจุบันเป็นรัฐบาลรักษาการ
อ่า
การจัดประชุมกระทันหันเกินไป
อ่า
เขาอาจจะไม่รู้เบื้องหลังป่ะ
อาจจะไม่รู้เพราะเรื่องนี้มันมันรู้กันจำกัด
ครับ
ใช่ไหมแต่เหตุผลน่ะที่บอกว่าน้ำท่วมปากรัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะพี่วี
อ่า
น้ำท่วมปากอธิบายไม่ได้มันจึงเป็นปัญหานี่ยังไงเล่า
ครับ
อ่าแต่ถามว่าแล้ว
เล
แล้วตัวเลขาตัว
คอรป
คนรักษาการเนี่ยทำงานได้ไหมล่ะ
อ่า ครับก็เหมือนกัน
เลขาคอรปอีกคนหนึ่ง เมธามาศขาว
ครับ
ออกมาบอกว่าช่วงที่เป็นรัฐบาลรักษาการน่ะ
อ่าฮะ
เป็นเรื่องไม่เหมาะสม
เออ
น่าจะกระทบกับนโยบายการต่างประเทศและผูกพันกับไทยระยะยาว
อ๋อกลัวผูกพัน
กลัวผูกพันลุงตู่บอกว่าไงเราไม่ได้ไปเซ็นอะไรกันนะ
เราไม่เซ็นอะไร
เออเป็นการพูดคุยหารือ
ครับ
ว่าหาข้อเสนอแนะร่วมกันว่าจะทำยังไง
ถูกต้อง
นะครับเนี่ยเขาบอกว่าคุณดอนควรออกไปได้แล้ว
อืม
นี่เลขาคอรป
ครับ
แสดงว่าแรงปะทะว่าด้วยเรื่องของการทำหน้าที่รอบนี้ มันหนักหน่วงมากในการดูแลผลประโยชน์ประเทศ
ที่บอกว่าเบื้องหลังเนี่ยเราไปดูสิ่งที่คุณดอนให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ได้มีการตกลงกันว่าจะไม่เปิดเผยเนื้อหาสาระต่อสาธารณชนแต่ขอให้รับรู้ว่า เป็นประโยชน์และอยากให้เราจัดอีก
เห็นไหม แสดงว่าในการประชุมลับการประชุมลับเนี่ยมันเกิดขึ้นสามครั้งแล้วสองครั้งสามครั้งแล้วประชุมลับทุกคราวไม่มีการเปิดเผยเอกสารและข้อตกลงร่วมกัน
ครับ
ข้อหารือร่วมกันแต่คุณดอนยืนยันว่าทำแล้วเป็นประโยชน์กับ
ครั้งนี้เราไม่รู้ตกลงอะไรบ้างนะ
พี่วีในบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะ
ครับ
คนที่ทำหน้าที่ยาวนานที่สุดอะ ไม่มีใครเกินดอนปรมัตถ์วินัยอีกแล้ว
<laughs>
นี่เก้าปีกว่าแล้วนะดำเนิน
ถูกต้อง
ต่อเนื่องกันมา
ครับ
มาดูครับปัญหาว่าเรื่องการคว่ำบาตรและแซงชั่นเมียนมาครับ สหรัฐกำหนดมาตรการคว่ำบาตรต่อคณะกรรมการเลือกตั้งสหภาพองค์กรธุรกิจเหมืองแร่
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
เจ้าหน้าที่พลังงานอื่นๆตั้งแต่เดือน กุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับตั้งแต่เกิดรัฐประหาร
อันนี้คว่ำบาตรมาตลอดนะ
คว่ำบาตรมาตลอดครับ และก็รอบนี้พุ่งเป้าไปที่รัฐวิสาหกิจพวกก๊าซพวกพลังงาน
ตอนนั้นตอนกุมภาตอนกุมภาครับ
ตอนกุมภา ต่อมาพุ่งเป้าไปที่กรรมการผู้จัดการของ เอ็ม โอ จี อี ซึ่งเป็นวิสาหกิจที่มีรายได้มากที่สุดครับตัดท่อเลยครับ
อ่า
นะครับแคนาดามุ่งเน้นไปที่บุคคล และห้ามส่งออกบุคคลคือคณะ คณะผู้บริหารของกองทัพ
อ่าตอนนั้นนะครั้งนั้น
นะออสเตรเลียพุ่งเป้าไปที่คณะรัฐบาลทหารและบริษัทที่เกี่ยวพันกับทหาร
อันนี้ที่ อืม
อังกฤษ กำหนดให้บริษัทสองแห่งบุคคลสองคนที่จัดหาเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
และการบินให้กับกองทัพอากาศพม่าเนี่ย
อืม
มีการแซงชั่นเพราะมองว่าคนเหล่านั้นสนับสนุนการบอมใส่ประชาชน แคนาดาออสเตรียสหราชอาณาจักรประกาศคว่ำบาตรต่อไป
อันนี้คือสิ่งที่ฝั่งของสหรัฐและก็เครือข่ายต่างๆประเทศก็คว่ำบาตรอยู่
เครือข่ายทำ
sanction อยู่
คว่ำบาตรอยู่
อ่า
มาดูทีนี้ไทยเนี่ยจะเป็นยังไง
ถ้าจะคว่ำต่อไปคว่ำอะไรบ้าง
เราเนี่ยจะเจอนะพี่วี
นี่พี่
เราจะเจออะไรล่ะนี่นี่
นี่สองธนาคารเนี่ยสองธนาคารเนี่ย
สองธนาคารเนี่ยเมียนมา
ใช่
Foreign Trade Bank
ใช่
เน้นให้บริการทางเงินเงินด้านการค้าระหว่างประเทศ
เมียนมา Investment and Commercial Bank สนับสนุนผู้ประกอบการภาคเอกชนเป็นหลักเพื่อช่วยสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
นี่เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราจะเผชิญปัญหามาก
ยัง ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยส่งออกไปเยอะมากพี่วีดู
นี่ ดูดิเพราะบอกอย่างที่บอกคือสองธนาคารนั้นย่อมทำธุรกิจ
อืม
กับ sector เหล่านี้แหละสินค้าส่งออกเราเหล่านี้แหละ
เอาดูดูแรกๆนั้นไอพี่วีทำให้สิบสี่อันดับเนี่ย
อ่าครับ
น้ำมันสำเร็จรูป เครื่องดื่มรถยนต์อุปกรณ์ชิ้นส่วน
นี่
เครื่องสำอางสบู่ผลิตภัณฑ์รักษาผิว
volume มี volume ข้างหลัง
เคมีภัณฑ์เหล็กเหล็กกล้าผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีและอาหารสำเร็จรูปอื่นๆทั้งหมดเนี่ยรวมกันร่วมห้าร้อย
อืม
หกร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะ
และที่มากสุดก็คือเนี่ยฮะน้ำมันสำเร็จรูป
น้ำมัน อ่า
ใครได้รับผลกระทบอ่ะไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงครับ
อันดับแปดเม็ดพลาสติกนี่ห้าสิบแปดล้านดอลลาร์สหรัฐ
อ่า
เอ่อผ้าไขมันเครื่องโทรสารสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรผลิตภัณฑ์พลาสติกโอ้อุตสาหกรรมอื่นๆเพียบ
เพียบครับเราค้าขายกับเมียนมาในแต่ละปีน่ะ
โอ้นี่ ครับ
เป็นแสนล้านครับแต่ตอนนี้สิ่งที่สหรัฐเขาคว่ำบาตรเขาพุ่งไปที่เป้าหมายคือนายทหาร
นอก
มินอองไลน์โชวินมินสวย
ครับ
เมียตุนอูตีนองซานไอ้นี่รัฐมนตรีคมนาคมขนส่งเขา
ครับ
แล้วก็ มองมองจอ
ครับ
นะครับนี่คือ ตัวสุดท้ายที่เขาโฟกัสเข้าไปคืออองลินเดอันนี้เป็นเลขาธิการสภาบริหารแห่งรัฐ
โอ้นี่บุคคลเป้าหมายนอกจากสองธนาคารแล้วมีบุคคลเป้าหมายด้วย
คนเหล่านี้ถูกยึดเงินที่เป็นเงินตราอยู่ในสหรัฐอเมริกาและอังกฤษครับ
ครับ
แต่ร้ายกว่านั้นตอนนี้ปฏิบัติการทั้งหมดลากยาวมาถึงเรื่องของการยึดทรัพย์เรื่องของการหยุดการค้าขายกับอเมริกาและบีบให้อาเซียนดำเนินการในเรื่องนี้ด้วยครับ